โอ้ยพี่น้องระเบิงผัก กวางตุ้ง กวางตุ้งป่า เป็นเดินเป็นเดินอยู่ สวยงามมากๆเลย หลายคักเลย งามคักงามแน่พี่น้องจ้า เป็นน้ำเดินพูนะ คักออกแน่แล้วมึงจุ่มนี่ พูนะ หลายโพดพุ่นพี่น้อง หาเอาอันงามๆต้นไหนบ่งามบ่เอา หลายคักพุ่นออกน้ำตามเดินตามเดิน กวางตุ้ง กำลังพอดีกินเลยนี่ มาปลานี่ ถ่ายบรรยากาศสุเบิงพี่น้องจ้า ทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งยอดนี่ขอย่างหาเอาแต่ ยอดงามๆนี่พี่น้องอันไหนบ่งามขอยบ่เอา เป็นปลาอึ้งตึงอยู่พี่น้อง หลายคักหลายแน่ ช่วงนี้ผักกวางตุ้งหลายอีหลีพี่น้อง เขาเจ้ายังบ่ได้ไถกบอยู่เนาะเดี๋ยวเขาเจ้าไถกบบ่ได้เก็บบ่ได้กินนี่นี่ เสียดายเนาะเอ่อขั้นสมบ่ได้พี่น้องผักอันนี้มีแต่เฮาไปเฮ็ด อันนั้นกิน เป็นหนึ่งใส่ปอกใส่ปลาเนาะพี่น้องจ้าคนเนาะโอ้ยงามคักงามเนี่ย หลายโพดหลายโพ จุ่มนี่ จุ่มหนึ่งพี่น้องคุณ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่คุณ ถ่ายสุเบิงพี่น้อง หลายคักอีดีคุณนะ กำลังแต่สิออกดอกหลายหลาย นะหลายคักหลายเนี่ย เจ้าที่ไถกบแล้วนี่คุณนะ เป็นป้าอึ้งตึงอยู่ ถ่ายสุเบิงพี่น้องมันหลายหลายเนาะ ปานปลูกไว้ ถามเพิ่นว่าเพราะว่าปีกายเพิ่นเป็นเม็ดแล้วเพิ่นไถไถไถทิ่มนะเพิ่นว่าเนาะ อืมนี่ก็เจ้าก็สิไถทิ่มแล้วนี่ว่าซั่นโอ้ยหลายคัก อึ้งตึงอยู่ ถ่ายบรรยากาศค่ำๆให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ก็บ่เซิงมาค่ำหลายดอกจ้ะ กำลังออกมาย่างเล่นพาลูกออกมาย่างเล่นพุ่นเข้าไปทางพุ่นกับหมา แม่ก็มาหาย่างเบิ่งผักนำทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้องตะอ่อนซ้อนบ่ ป๊าด อือ อือ เป็นป่าอึ้งตึงอยู่ว่าจะค่ำสิเก็บมันหลายพี่น้องจ้ะ โพดกะโพบักโมบักแตง มีแต่ป่าผักกวางตุ้งนี่พี่น้อง เป็นมะยอมมะแยมพุ่นน่ะเขาเจ้าสิไถถิ่มโอ้ยเสียดายเนาะ ข้อยเพิ่งจะมาทางนี้มาบ้านอัน พาลูกมาหาหมู่มาเล่นนำหมู่พวกฝรั่งนะพี่น้องค่ำแล้ว อันเขาก็เลยเลยย่างออกมาทางนี้พุ่นน่ะ มีแต่ป่าผักกวางตุ้งจ้ะถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ หลายคัก เป็นป่าเก่าเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็สิไถถิ่มแล้วนี่ บ่เก็บกระถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง หลายโพดหลายโพ พ่ออีแม่ข่อย แม่เมียอ่อนซ้อนตายแล้วแต่ว่าป่านี่บ่ก็บ่เนาะพี่น้อง งามคักอีหลีป่านี่ งามงาม งามกว่าป่าแต่ก็หม้องข้อยไปเก็บสุกหม้องพี่น้องจ้าป่านี่งามคักอีหลี อืม นะมันมันเกิดเป็นเดินเป็นเดินอยู่ พุ่นน่ะ หลายคักพี่น้องเอ้ยแต่อ่อนซ้อน ตายละยายแม่ อ่อนซ้อนผักกวางตุ้งป่านี่ อือแต่มึงพุ่นพี่น้องโอ้ยจะมันโพดมันโพ <laughs> หลายโพดหลายโพ อ่อนซ้อน <laughs> ปานปลูกไว้เว้ย ปาดอุ้ยอุ้ย มีแต่ยอดงามๆพี่น้องจ้า โอ้ ปานปลูกไว้อีพ่ออีแม่ข่อยกะโพกะโพ อือ เนาะ กินบ่หวีบ่ไหวพุ่นน่ะ โอ้ยหลายคักหลายแน่ พี่น้องจ้ามีแต่ป่าผักกวางตุ้ง เก็บไปเลย ผักซี งามโพดงามโพ ปาดพี่น้องขอย่างมาทั้งนี้พวกนี้พุ่นนะ มันเกิดน้ำหนอกน้ำหยาทายสุเบิงพี่น้อง ปาดป่านเพิ่นปลูกไว้เนาะ อุ๊บ ยายเมสิเป็นลม เป็นจุ่มเป็นยุ่มอยู่น้ำปลาหญ้าพี่น้องจ้า อืม อืม เก็บ ไปเลาะอยู่บ้านเอา พุ่นน่ะ ตะอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง ก็คือสิพอแล้วล่ะมัน มันหลายแล้วแม่พี่น้อง อุ้ยบางนั้นเกิดน้ำปลาหญ้าแม่พี่น้องเป็นเดินเป็นเดินอยู่พุ่นนะ เฮ้ย ยายเมสิเป็นลมพี่น้อง <laughs> กระโพดกระโพมีแต่ผักกวางตุ้งพี่น้อง เกิดน้ำปลาหญ้าเป็นย่อมเป็นย่อมอยู่นี่ ลูกก็เอิ้นแล้วบัดนี้พุ่นน่ะเพิ่นเล่นอยู่น้ำหมู่บ้านอันขอยมาทางนี้เขาบ่เคยมาจากเที่ยเด้พี่น้องขอยมาย่างเล่นพาลูกมาย่างเล่นแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ป้า มันมันเกิดอยู่ข้างหนทางสินะพี่น้องน้ำปลาเขาเจ้าย่างนี่มันเป็นป่าเก่าบัดนี้เต็มเลย อันถามมันว่าเพิ่นให้เก็บบ่เนี่ยโอ้ยเก็บโลดว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้ใส่ได้แพงว่าซั่นมีแต่เขาเจ้าสิไถกบว่าซั่นพุ่นน่ะอุ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยคนละอ่อนซ้อนพี่น้องจ้าสิเป็นลม เป็น กำลังเป็นก้าน พุ่นน่ะ หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง อันนี้จะคำสีเว้า พ่อบักโม่บักแตง พดพ่อบักโม่บักแตงพุ่นน่ะ หลายแล้วพี่น้อง งามก็งามพี่น้องผักป่านี่กำลังพอดีกินเลยพุ่นน่ะ กระโพกกระโพกพี่น้อง ข่อยเว้าบ่เป็นบ่จักคำสิเว้าพี่น้องข่อยบ่เคยเจอปานนี้จักเที่ยเนาะข่อยไปเก็บซุป่าก็แม่นอยู่ค่ะบ่งามคักปานนี้บ่หลายคักปานนี้ อันนี้มันเป็นแพเป็นแพคือจังปลูกไว้นี่แหม ตะอ่อนซ่อนให้พี่น้อง ถ่ายสุเบิ่งเนาะพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งนะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็นจุ่ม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 เป็นดอนน้ำปากน้ำปลาพุ่นน่ะแม่นหมด ก็บ่จักคำสิเว้าแหมพี่น้องบ่จักคำสิเว้าหลายคักหลายแน่ ปานปลูกไปเว้ย อุ้ย อ่อนซ้อน พอแล้วล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า อืม นะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องหุ่นหลายคักหลายเนี่ยลูกก็เอิ้นแล้วหุ่นโทษเอิ้นแล้วพาเพิ่นมาเล่นอยู่บ้านหมู่พี่น้องผมก็เลยย่างมาเลาะทางนี้ ถามเพิ่นว่าเพิ่นให้เก็บบ่ให้เก็บเก็บโลดว่าซั่น เกิดเป็นป่าเก่าเขาเจ้า ตะอ่อนซ้อนพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย อืม พุ่นนะ มีแต่ป่าผักพี่น้องจ้ะ พุ่น เป็นทั้งคางมันสิมีแต่เป็นป่าเป็นป่าไปคือจังเพิ่นปลูกนี่ อันบ่แม่นมันตั้งเกิดขึ้นมาสินะพี่น้องพุ่นนะ น้ำปลาหนอกปลาหญ้าพุ่นนะ กำลังพอดีกินเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่พี่น้องจ้ะ คุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ะขอถ่ายสู่เบิ่งมันงามโพดขออ่อนซ่อน พุ่นน่ะ มันหลายมันกินบ่ไหวดอก มันเกิดน้ำปลาหญ้าขึ้นมาแซมกับมาจังซั่น พุ่นน่ะมันมีแต่ปลาผักพี่น้อง พุ่นน่ะ มีแต่ปลาผักแหมแม่นเบิดพุ่น กระโพดกระโพดยายแม่พ่อเราจ้ะพุ่น พุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่มีแต่กองงามๆพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนเนาะจ้ะเนาะ แต่คำว่าอ่อนซ่อนแล้วมันหลายแล้วว่าแล้วพี่น้อง คือจังส่งเป็นตะเก็บแทนยอดนี่ มันเป็นดอกนะ พุ่นน่ะหักเปาะๆเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ <laughs> ก็บ่จักคำสิเว้าพี่น้องก็สิซอกตายก็บ่เคยเจอป่าผักหลายแบบนี้จักเที่ย พุ่นน่ะ กลับแล้วพี่น้องหลายแล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง หลายอีหลีโพดโพบักโม่บักแตง โพดโพบักโม่บักแตงหลายคักหลายแน่ ยังเบิ่งพุ่นพี่น้อง บรรยากาศกำลังสิค่ำแล้วพุ่น มาทางนี้เป็นเป็นหมู่บ้านเป็นชนบทที่พี่น้องนี่มาบ้านทางนี้หาหมู่ พลอยวันเนซ่า <coughs> พาลูกมาเล่นน้ำหมู่พร้อม เป็นชนบทแถวนี้พี่น้องนี่ข่อยมานี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็นชนบทแถวนี้ชนบทเขาเจ้าเฮ็ดไร่ข้าวโพดเฮ็ดเฮ็ดไร่ข้าวโพดไร่ผัก สินะพี่น้อง เขาก็เลยได้โอกาสสูบอากาศย่างออกมาเลยวันนี้ เฮ้ยแล้วเบิ่งผักยอมนี่พี่น้องจ๋า ว่าสิเซาเก็บแล้วว่าซั่นพุ่น แต่เบิ่งยอมนี่พุ่นน่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะเก็บดอก เป็นยมเป็นยมอยู่พุ่นน่ะ งามงามอื้อบ่เก็บดอกว่าซั่น พุ่น หลายหากปานปลูกไปอะโลดเว้ย ตอนซ่อนพุ่น อืม พุ่นน่ะ ชนบทเขาเจ้าเฮ็ดอันให้ ข้าวโพดให้บักแตงพี่น้องทางนี่นะ ให้ อดหักบ่ได้เห็นแล้วก็อดหักบ่ได้โอ้ย <laughs> ป๊าดเดี๋ยวเบิ่งจุ่มนี่ เบิ่งจุ่มนี่อยู่ข้างหนทางพี่น้อง ปื๊ด เกิดโพดเกิดโพดได้ล่ะเนาะ มีผู้กินดอกเนาะพี่น้อง ถามอันอันเพิ่นว่าอันเขาเจ้าบ่กินกันบ่บ่แล้วไผสิกินกันมีแต่เขาเจ้าไถถิ่มหมดแล้วพุ่นนะ มีผู้ใดกินดอกว่าซั่น พุ่นนะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องจ้า แต่เบิ่งจุ่มนี่พุ่นนะ พอแล้วยายเมพ่ออีหลีบัดนี้ ลางหม่องก็งามงาม ลางหม่องก็บ่งาม จุ่มนี่แฮงงามคักพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งเนาะบ่เก็บดอกได้หลายเอาหลายแล้ว ตอนนี้พี่น้องจ๋า โอ้ยเอาไว้ให้มันเป็นดอกมาเก็บไหมเนาะพี่น้องให้มันเป็นดอกมาเก็บ พี่น้องอยู่ข้างหนทางเลยพุ่นน่ะ ย่างสิเต็มเลยพุ่นน่ะ ป๊าดพุ่น หลายคักหลายแน่พี่น้อง ซ่อนเนาะผักกวางตุ้ง ผักกาดหน้าฝรั่งหั่นล่ะพี่น้องพุ่นน่ะหลายคักหลายแน่ โอ้นี่ยังงาม ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง ย่างกลับบ้านเนี่ยนี่ ย่างกลับไปพุ่นเฮียนพุ่นรถจอดอยู่พุ่น มันสิเข้าบ้านแล้วบัดนี้ค่ำแล้ว เอามาแช่น้ำไว้อันอัน ประมาณ สุบเกือบชั่วโมงพี่น้องข่อยมาเลาะเลาะเลาะกาบเพิ่นขึ้น ฟ้าวเก็บมันค่ำเนาะโอ้ย ฟ้าวเก็บฟ้าวมันเลาะเลาะออก นะงามหายมีแต่ ยอดงามๆพี่น้อง งามคักงามแน่ไปสวนนี้โอ้ยอ่อนซ้อนบ่ได้ตั้งใจไปเก็บดอกพี่น้องคือเอาให้ฟังแล้วเจ้าของสวนก็ใจดีใจดีเพื่อนบ้าน หมู่พ่อใหญ่เนาะบ่เฮ็ดงานนำกันกับเพิ่นเนาะ นี่ เจ้าสิไถกบแล้วว่าซั่นโอ้ยสิไปเก็บอีกสิไปบ่ไกลแท้บุนี่ งามคักงามแน่พุ่นนะ หนึ่งไว้น้องเนาะแต่ยอดงามๆ อ่อนซ้อนให้ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ล้างเรียบร้อยแล้ว มีแต่ยอดงามๆเลย